สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวออกหาสแต็กทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวชมวัดถ้ำพวงจังหวัดสกลนครกันนะครับ เราจะไปชมวัดถ้ำพวงโดยรอบๆนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ตามผมมาเลยครับ
สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำพวง <laughs> อันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์วัด
ที่เก็บอัฐิบริขารของหลวงปู่วัน
หลวงปู่วัน อุตตะโม
คนต้องไหว้อัฐิท่านก่อน
เหรอ เหรอ
น่าจะเป็นประวัติอยู่ข้างบน
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับที่วัดถ้ำพวงนะก็จะมีหลายสถานที่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปกราบไหว้ทุกสถานที่เลยนะครับ แล้วก็จะแนะนำหลายๆสถานที่ด้วยครับ ไป
พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์วันอุตตโม วัดถ้ำดำรงธรรม หรือวัดถ้ำพวง อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร เป็นอาคารทรงจัตุมุข ประดับด้วยเครื่องหินอ่อนทั้งหลัง ภายในจะแสดงรูปปั้นของพระท่านในท่านั่งขัดสมาธิ พร้อมเครื่องสักการะบูชาที่ตกแต่งสวยงาม
ที่บอกว่าท่านมาประสบอุบัติเหตุบนเครื่องบินเนี่ยลองเดินไปดูสิ
เดินไปดูไหน
เนี่ยเดินลงไปทางล่าง
โทษครับ ไอ้ถ้ำนาคาไปทางไหนครับ เอา
ลงไปข้างล่างเมื่อกี้มีอะไรบ้างคะ
ก็มีน่าจะเป็นถ้ำถ้ำของถ้ำพวงนั่นแหละครับที่มีพระ
อ๋อ
อ๋อ
ใหญ่ๆแล้วก็มีพญานาค
โอเคตรงนี้แหละ
อ๋อ ครับ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เป็นวัดที่ร่มรื่นอีกวัดหนึ่ง ต้นไม้อยู่กลางภูเขานะครับ อันนี้ นี่เป็น ลานต้นไทรปฏิบัติธรรม นี่
เตรียมงาน
นี่ครับ ตอนนี้จาก จากพิพิธภัณฑ์เราก็จะเดินลงไป หา ถ้ำนาคานะครับ
เป็นไซส์ไงมีไปไปรอดทาง
ดูดิ เป็นสวยมาก อันนี้วัด ถ้ำพวง จังหวัดสกลนครนะครับ โอ้โขดหิน
เก่าแก่มาก
เก่าแก่ นี่ดูโขดหินครับ โขดหินตรงนี้ อือหือ ดูกัดการกัดเซาะของน้ำ สวย ฝั่ง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มี ราก รากต้นไม้นะครับ ลงมา รากต้นไม้ลงมา นี่ นี่ถ้ำอะไรนะ โอ้ ถ้ำพญานาค ถ้ำฤาษี ถ้ำฤาษี น้ำทิพย์
อืมก็ได้เหรอ
นี่จะเป็น ศาลาหรือเปล่า ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ค่ะ
ศาลานาคา
นี่น่าจะมีป้ายอยู่นะ นั่นไง วิหาร พระมงคล มุจลิน
นี่ก็จะมี พญานาคสองตน
วิหารพระมงคลมุจลิน
รอรับ นี่ทางเข้าพญานาคสองตน ฮะ รุงเข้ามา พญานาคสีเขียว แล้วก็ล้อมรอบไอ้อันนี้เป็นศาลากลางน้ำนี่ เป็นศาลากลางน้ำครับ นี่ทางเข้า โอ้โห โอ้โหเข้ามาแล้วรู้สึกขนลุกครับ ใหญ่กัน
เป็นอยากลอดถ้ำ
ไหน เออมัน ตรงนี้เป็นก้อนหิน ถ้ำ
อันนี้เป็นทางเข้าที่เขาบอกว่าเวลานั้นก็จะโยมปฏิบัติธรรม
นะ อ๋อ พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ สวยงาม กลับครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหินนะครับ หินที่เป็นหินภูเขานะครับ แล้วก็เขาจะ ทำศาลานะครับ ปกคลุมด้วยนะครับ แล้วก็จะเอาหินนะไม่ไม่ได้ทำลายหินนะครับ ก็จะเป็นหินภูเขาเลยนะครับ อยู่ในศาลานะครับ โอ้โห สวยงามครับ แล้วก็จะมี พระพุทธเจ้า แล้วก็มี นาคปกนะครับ เป็นพระพุทธเจ้านาคปกนะครับ สวยงามครับ ผาชมวิว จุดชมวิว เอ้า มันต้องเอารองเท้าหรือเปล่าเธอ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดินออกมาตรงนี้ก่อนก็ได้
นะยืมรองเท้าเขา ยืมรองเท้าพระ
มีจุดชมวิว
มีจุดชมวิว ไปกราบพระเต้น
อ้าว นี่ไงรอด
นี่จุดชมวิว สวย เห็นสกลนครทั้ง เมืองเลยนะครับ
อันนี้เลยเหรอ
ฮะ
พญานาค
พญานาค เป็นพญานาค
คนนำ
พญานาคพ่นน้ำ
เมื่อเห็นตัวบ่
ไม่ใช่
เพราะเส้นย่างไปเห็นเห็นตัว
ขนตัวบักใหญ่
เราเจอนะครับ เราเจอแมง แมงบ้งขนนะครับ แมงบ้งขนครับ <laughs> ตัวบักเอฟเลยครับ
<laughs> คือสีทองสั่นสีหมอกไม่ไปใกล้มันขนมัน
พี่หมอก ขน เราจะไปจุดอื่นครับ ไป เดี๋ยวแวะกินน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ อืม
ไก่ป่าไก่พันธุ์
ใช่เห็นปะ
<laughs> เนี่ยเพิ่นว่า
ไก่ปลา
กลายเป็นไก่บ้านแล้ว
นี่แค่แท้
มันเป็นไก่บ้านแล้ว
ไก่ปลาไก่พันธุ์ไปแล้ว เรียบร้อย ได้แล้ว มาชิมหน่อย ชิมสิ <laughs> เอา ไม่ให้กินทำ เอากินก่อนป่ะ
แซ่บเว้ย
แซ่บแบบ
แซ่บ
กันเอง
แซ่บ
แซ่บเว้ย
แซ่บแบบกันเอง
บ้านอยู่บัก
พอดี
พอดี
ใส่น้ำตาลหลายๆก็แซ่บเด้อพ่อกะ แซ่บอยู่แซ่บอยู่แต่ว่าขาดเข้มขาดหวานขาดสุยางแต่ว่าแซ่บอยู่ ใช้พูด
พอขาเหงื่อตกเลยเซี่ยวจะเล่า พอขาเหงื่อตกแล้ว
โอ้ยตอนออกไปพุ่นน่ะเมื่อบ้านพุ่นน่ะ
ชมวิว จุดชมวิวนะครับ อ๋อตีระฆังนี่จุดชมวิว สวยงาม ก็ให้ตีนะ
เพิ่นให้เอาไว้ตี
บวง สวยสวยสวย
ส่วนตรงนั้นอ่ะที่เขาเป็นจุดถ่ายรูป
นะ ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปเหรอ โอ้โหเข้าไปทางนี้ นี่ถึงแล้ว ศาลาพระเจ้าอโศกมหาราช นี
ไว้พระอาทิตย์ออกรบแบบ
่ <laughs>
นี่ไงมันจะเห็นภูมิภาคหมดเลย
โอ้โห สวยงามครับ
เป็นอันนั้นอะ อะไรวะแจ็คกับรถ
แจ็ค แจ็คกะรถ นี่ ไหนแจ็คกะรถ ถ้ามันหนาวแล้วน่าจะมีหมอกแล้วเนี่ย
ได้เลย
ใช่ไหม
ได้ น่าจะเป็นหมด ภูผา เห็น
ไปไป
ไปดูประสูติเหรอ
ต่อ ไปดูประสูติก่อน ดูประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน วัดนี้เป็นวัดที่ เป็นวัดสายธรรมยุทธ์นะครับ เป็นวัดของหลวงหลวงปู่มั่น
หลวงปู่วัน
หลวงปู่มั่นเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่มั่น หลวงปู่วันเป็นลูกศิษย์ นี่เป็นสายปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวใครอยากมาตามก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ข้างล่างให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้จะพาไปดู
เจดีย์จำลองเจดีย์แรก
ที่ จำลองนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะไรเนี่ย
เจดีย์แรก เจดีย์แรกก็คือประสูติค่ะ
อ๋อ อันนี้เจดีย์ประสูตินะครับ
เนี่ยสิริมหามายา
นางสิริมหามายาคลอด
เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย
คลอดเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่เป็นจำลอง
นี่สวย
ขึ้นไปดูอันนี้เป็นทางขึ้น
อันนี้จะเป็นทางขึ้น มีอาทิอีกด้วย เข้าไปข้างใน
ก็จะเก็บพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าไว้ด้วยประเทศอินเดีย
อันนี้เป็นเจดีย์สีทองใช่ไหม
ใช่
นี่เจดีย์สีทองทางขึ้นเจดีย์สีทองนะครับ
จำลองมาจากประเทศอินเดีย
โอ้โห สวยมาก อันนี้เป็นองค์จำลอง จากประเทศอินเดีย นี่สวยมากเลยเจดีย์ศรีมหาโพธิ์เป็นสถาปัตยกรรมคล้ายๆกับอินเดียนะครับ แล้วก็จะล้อมรอบด้วยองค์พระเยอะเลย พระพุทธรูปเยอะเลยครับจุดที่สามอ๋อ นี่จุดที่สาม ไปต่อไปจุดที่สามไปจุดที่สี่อยู่นู่นใช่ไหมอ่านี่จะเป็นสระอะไรเอ่ย
บ่อเก็บน้ำ
บ่อปลาบ่อปลาหรือ บ่อปลาบ่อปลา โอ้โห ปลาตัวใหญ่เลย แต่ไม่เห็น บ่อเลี้ยงปลาดุกครับ ต้องเอา เออ นี่ ต้องเอาอาหารให้มันปลาดุกตัวใหญ่เลย
อ๋อตัวบักใหญ่เนาะ
ดูดิ
อุ้ยตัวใหญ่มาก
โอ้โห ตัวบักเอฟเลยครับ
ตัวใหญ่แฮง
ลูกรัสเซีย
ถามากินเงียได้นี่
อืม บ่มีผู้ใด
บอกเติ้นเอาเขามาให้กิน
เอาเงี้ยให้มัน
ขับรถมาผิดว่าเพิ่นไปขับรถมา
บ่
บ่มีแนวมากินเนาะ
บอกจอดแล้วขับมา
ให้กุญแจสิ
อาหารก็บ่มี
มันถ่ากินเงีย
อาหารบ่มี
บ่มีหัวอาหารเขาเจ้าบ่มาขาย
ต้องเอาเขาให้มัน
มันก็มันมันยืน
<laughs> ปลายืน
ต้องเอาเขามาให้มันกิน
ต้องเอาเขามาให้มัน ไป
เนี่ย ธรรมเทศนาแล้วกับปรินิพพานเลย เนี่ยมองจอดรถอยู่ข้างบน
เหนื่อยแล้วครับ คุณแม่เหนื่อยแล้วครับ
งานคนทอง ไป
อันนี้เป็น
เมื่อยแล้วลุงหาอยู่นี่ละ
เหนื่อยแล้ว
นั่งเรื่องรถโตดหมดอยู่ เอาน้ำนี่ยังกินบ่เบิด
<laughs> ตรงนี้เป็นสถานที่ จุดที่สี่แล้วนะครับ เป็นพระวิหารปรินิพพาน พาเข้าไปดูนะครับ ทางขึ้นนะครับ กรุณาถอดเกิบ นี่ทางขึ้นครับ ไปดูข้างบนครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ๋อ สวยครับ ตรงนู้นก็จะเห็นวิวแล้ว นี่ทางเข้านะครับ อืม สังเกตว่าจะมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับวางอยู่ทุกสี่จุดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะครับ องค์ปรินิพพาน โอเค โอเค สักการะกันก่อนครับ
มองนี่ ปรินิพพาน
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย <laughs> แม่บอกเหนื่อยเหนื่อย
ได้บุญด้วย <laughs> เหนื่อยได้บุญนะครับ
มันเก็บพระบรมสารีริกธาตุไว้ซุหม้องเลยตอนนี้
ขออนุญาตเด้อ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สาวแฮบๆเลยเหรอคะ
สบายแหบเลยครับวันนี้ทั้งเหนื่อยทั้งได้บุญนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไป
หอดูดาวอีก
ฮะ
มีหอดูดาวอีก
มีหอดูดาวอีกเหรอ ว่าจะปิดคลิปแล้วเนี่ย <laughs> เหนื่อยแล้วนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูหอดูดาวอีกสถานที่หนึ่งครับ ไป นะ
มีภูเขา มันแปลว่าต้องย่างถอยหลังไป มีแต่มองมุม
สวยจังเลย
มีแต่เขา
นี่ก็เขาครับ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวที่หนึ่งนี่ จุดอยู่ที่หอส่องดาวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูหอส่องดาวกันทีหนึ่งนะครับ เป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับ โอเคไปเลย มาทางนั้นเหรอ
เป็นบันไดวน
อ๋อ โอ้เป็นตางามเหรอวะ
งาม
น่าจะสวยนะครับ
เนี่ย
ตรงไหน
ผาดงเกาะ อันนี้เป็นวิว
อ๋อ
มันจะเห็นหมดเลย
จะเห็น
ใช่
เห็นผาดงก่อเหรอ
อันนั้นเป็นหอดูดาว
นะ
ไอหอส่องดาวอยู่ข้างบนแต่ตรงเนี้ยเขาว่า
หอส่องดาว
เขาชอบตรงนี้มากกว่า
นะตรง ผาดงก่อ
เนี่ย ให้เพิ่นมาอยู่นี่นี่ถ่ายรูปมา เนี่ยอยู่โขดหินน่ะ ถ่ายรูปให้มันจะสวย
จุดชมวิวผาดงก่อ ห้ามปีนป่ายหน้าผาห้ามให้อาหารสัตว์ ว้าวสวยจังเลย โอ้สูงมาก
เนี่ย ไปอยู่นะถ่ายรูปให้
ตรงนี้เหรอ นะถ่ายรูป อ๋อ ตรงนี้คือจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะครับ สำหรับวัด แปด ตรงนี้สวย สวยมากครับ ให้หน้า ทุ่งนาแดนนี้ ให้หน้ายังคือน้ำไหลเลยวะ <laughs> น้ำท่วมเลย ถ่ายรูปให้ลุงเนี่ย
อ่ะลุง
ให้ลุงยืนถ่ายรูป เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูจุดชมวิวนะครับ เฮียเติ้ลอยู่ข้างบนแล้วนะครับ วันมาวันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ ได้ กว้างมากนะครับ สำหรับภูเขาน่าจะสี่ห้าลูกนะครับ แล้วก็เดินชมแล้วก็ขี่รถชมไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาถึงจุดสุดท้ายแล้ว ก็คือจุดชมวิวนะครับ บ้านผาส่องดาวนะครับ ขึ้นไป นี่ เออ
ของงาม
โอ้สวย
งาม
งาม
กล่อง
สวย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 
กล้องตรงบ่เวลาเรียง
อืม ตรง สวยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ข้างบนจุด ส่องดาวแล้วนะครับ ก็ มาดูบรรยากาศข้างบนก็ รู้สึกประทับใจมากครับ กับวัดถ้ำพวงนะครับ ก็สำหรับวัดถ้ำพวงนะครับ ถ้าใครอยากมาก็ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ข้างล่างให้นะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ